สวัสดีครับ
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 ผมหมออ้อยแล้วก็นี่น้องปาร์คครับจากรายการ Animal Speak ครับ
อ๋อครับผม ครับ
มาเล่นกับปาร์คแล้วคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
น้องสุพรรษานี่อายุปีหนึ่งพอดีครับ
สุพรรษาชื่อสุพรรษาใช่ไหมสุพรรษาปีนึงเหรอ
ครับ ปีหนึ่งถัดไป
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เชือกนี้พลายสิริมงคลครับอายุ13 ปีกว่า
โห 13
13 ปีกว่า
จะเข้า14แล้วครับอ้าวเดินไปข้างหน้าเดินไป
นี่เห็นไหมมีการใช้ขากระทุ้งตรงหูเห็นไหม
พี่ไป เบาๆลูกเบาๆไม่
โอ้โอ้
นี่ฮะ
ต้องรีบร้อนเบาๆ
ทำไมอ่ะกระทุ้งเพื่อ
กระตุ้นให้เขาแบบเดินไงกระตุ้นเขา
ปล่อยเว้นเอา
อ๋อ
เดินนี่
เอากระดิกขาไป
นี่ โอ้โห
เจ๋งอ่ะ
โอ้ย
ไป
ไปทางนี้เลี้ยวซ้ายหมุนมา
อ๋อคือสั่งให้เลี้ยวแล้ว
เอา เลี้ยวเลยเลี้ยว เลี้ยวขวามาทางนี้ลูกเลี้ยวขวามาเว้นมาเว้นจุ
เดิน
เอาเดาเอาเดาเอา
เอ้า
เอา
เฮาไปว่า
เฮานี่อะไรครับพี่
เอาคือสั่งหยุดช้างครับ
อ๋อเฮาคืออยู่ช้าง
อ๋อ
ครับเฮ้ย